สวัสดีค่ะ วันนี้จะมาบอกวิธีบันทึกคลิปวิดีโอจาก Facebook นะคะ ลงโน้ตบุ๊กของเรานะคะ เช่นถ้าเราเป็นตัวแทนจำหน่ายของแบรนด์ใดก็ได้ยี่ห้อใดยี่ห้อหนึ่งอย่างนี้แล้วเขาเจ้าของแบรนด์ให้ไปบันทึกคลิปวิดีโอจากแฟนเพจหลักหรือเพจแม่มาใช้งานได้เลยเนี่ย เราก็ไปที่เพจแม่ก่อนอันดับแรกนะคะ จากนั้นเราก็ไปที่เมนูวิดีโอนะคะ ในเพจนะ ต่อมานะคะเราก็ไปดูก่อนว่าเราจะเอาคลิปไหนนะคะ เมื่อเราดูแล้วเราต้องการคลิปไหนเป็นพิเศษเนี่ยเราก็คลิกคลิปนั้นให้ใหญ่ขึ้นก่อนนะให้ใหญ่ขึ้น
ดีครับผมพบเจอกับผมก็อีกแล้วนะครับผมแน่นอน
นะคะ เมื่อ เรากดคลิปมาแล้วเนี่ยเราก็คลิกขวา บนวิดีโอนะวิดีโอคลิปนะแล้วกดคำว่าแสดง URL ของวิดีโอค่ะ เนี่ยค่ะมันจะโชว์ที่อยู่ของ ก็คือมันโชว์ลิงก์ของวิดีโอนี้ขึ้นมาเราก็คัดลอกเอานะคะคัดลอกลิงก์ไป จากนั้นให้เราไปวางตรงเว็บไซต์ getfvideo.com ค่ะ เนี่ยค่ะเว็บไซต์นี้นะคะ วางลิงก์ที่เราคัดลอกมา จากนั้นเราก็กดคำว่าดาวน์โหลดเลย ค่ะทีนี้เราจะบันทึกคลิปวิดีโอแบบไหน เอาแบบชัดสุดแล้วกันนะคะเป็น HD นะคะอันบนสุดนะคะหรือจะเป็นคุณภาพปกติก็อันกลางนะคะส่วนเอาแต่เสียงอย่างเดียวก็คืออันล่างสุดนะคะตุ๊กกี้จะเป็น HD แล้วกันนะคะเอาแบบชัดเท่าแบบใกล้เคียงกับต้นฉบับเขาเนาะ แล้วเมื่อเราคลิกเสร็จปุ๊บเนี่ย
ดีครับผมพบเจอกับผมอีกแล้วนะครับผมแน่นอนครับผมเจอกับป้องครับต้องมีสิ่งดี
เราก็คลิกขวาที่คลิปวิดีโอนะแล้วกด
ๆครับอยากมาแนะนำนะครับและอยากมาบอกต่อกับเพื่อนๆแน่นอนเลยนะครับวันนี้ครับผมมีผลิตภัณฑ์ดีๆครับที่อยากจะมาแนะนำนะครับและอยากมาบอกต่อกับเพื่อนๆนะครับ
Save Video As นะคะ จากนั้นเราก็ บันทึกวิดีโอไว้ตรงไหนในเครื่องเราค่ะเราก็เลือกที่อยู่ให้เขานะเลือกโฟลเดอร์ให้เขาตุ๊กกี้ก็จะเป็น
สำหรับท่านใดนะครับที่มีปัญหาเรื่อง ผิวหน้านะครับหรือว่าที่เรานะครับผมโดนแดดนะครับผม
ตั้งชื่อวิดีโอด้วยค่ะ
ทำให้ผิวหน้าของเรานะครับเกิดจากการไหม้นะครับผมจากแดดหรือว่าเป็นปัญหาเรื่อง
ตุ๊กกี้ตั้งย่อ
ความหมองคล้ำนะครับผมแล้วก็รวมไปถึงเรื่อง
แล้วกดเซฟแค่นั้นนะคะ ก็เสร็จแล้วนะคะสำหรับบันทึกคลิปวิดีโอนะคะ
หลุมสิวนะครับผมรอยดำรอยแดงสิวนะครับตัวนี้นะครับช่วยได้แล้วก็ตอบโจทย์สำหรับปัญหาแน่นอน
จาก Facebook ลงโน้ตบุ๊กของเรา จาก Facebook คนอื่นลงโน้ตบุ๊กของเรานะคะ โอเค ทีนี้เมื่อเราบันทึกไปแล้วเนี่ยเราไม่มั่นใจว่าเราแบบเอาไปไว้ที่ไหนในโน้ตบุ๊กเราเนี่ยเราสามารถกด มาดูได้นะคะ เราก็สามารถกดมาดูได้นะคะให้กดไอคอนเหลืองๆตรงนี้นะคะ ในคอมเรา จากนั้นให้กดไปที่วิดีโอเพราะเราบันทึกไว้ที่วิดีโอนะคะ ทีนี้ ก็อยู่ในวิดีโอค่ะ เราตั้งชื่อว่าอะไรเนี่ย เราค้นหาก็ได้นะคะ Krutukky ตั้งชื่อว่าวิดีโอ RW แล้วก็มีเลข2เห็นไหม ถ้าเราจำชื่อได้เนี่ย เรา search เอา เนี่ยค่ะ เห็นไหม บันทึกไปแล้ว2คลิปนั่นเอง ก็ประมาณนี้นะคะ วิธีบันทึกคลิปวิดีโอจาก Facebook ลงคอมพิวเตอร์หรือโน้ตบุ๊กของเรานะคะ อันนี้ใช้โน้ตบุ๊กนะ หรือคอมพิวเตอร์นะคะ ใช้เหมือนกันเลยนะคะ ก็ขอบคุณมากๆนะคะ เดี๋ยวหนูไปก่อนนะคะ เดี๋ยว มันจะเลยเวลานะ มันจะนานเกินไปนะคะ